สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊ฟ้าเองนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องงิ้วแบบขี้เกียจขี้เกียจให้ฟังค่ะ ตัดคลิปใหม่นะคะ อย่าเพิ่งบูลลี่ อันไหนไม่ดีอย่าลืมเม้นบอกด้วยนะคะ อันนี้ตื่นเช้ามาของวันที่ 24 นะคะ ในวันที่ 24 เดือนธันวา ปี 2024 ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะ แต่ก็เพิ่งเคยเห็นงิ้วตอนกลางวันเป็นครั้งแรกค่ะ เขาแต่งหน้าได้จัดมากนะ คุณป้าเขาบอกว่าเล่นงิ้วมา 51 ปีแล้วค่ะ เล่นตั้งแต่ 9 โอ้ย ดนตรีก็เล่นชนนะคะทุกคน หนูขี้คร้านพากย์เสียงแล้วนะคะ เพราะว่ามันยาวมากเลย หนูเริ่มขี้คร้านแล้ว อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้านะคะ เขาตั้งได้สวยมากเลย แล้วก็จัดใหญ่อลังการด้วยนะ แต่ไม่มีคนมา <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น มีคนมาอยู่ค่ะ โอ้โห โอ้โห ศาลสวยนะ จ้างงิ้วมาเล่นอีก งิ้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ชู้ชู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  ชิมามาชีโอชื่อ เป็นเทพองค์ไหนบ้างก็ไม่รู้นะ เดินไปเดินมาแล้วก็กลับ แล้วก็เคารพกัน เดินไปเดินมาแล้วก็เคารพ ชี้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  โอ้ เราก็ไม่ใช่เชื้อสายจีนเนาะ เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ้าว ทำไมกล้องหมุน กล้องหมุน โอ้ แป๊บแป๊บ อยากจะบอกว่าใครที่ตั้งใจมาดูงิ้ว เตรียมแบตเตอรี่ถ่ายเยอะๆ นะ หนูนี่ถ่ายแค่นี้นะ ขนาดถ่ายนิดเดียวนะ ยังจะเต็มความจำเลย ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจถ่ายแล้วเลย นั่งดูก็จะหลับ เราไม่รู้เรื่องอะ ไม่รู้เขาพูดอะไร เล่นอะไรก็ไม่รู้ ชี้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  ชื่อ ถ้าบ้านใครมีอย่าลืมเม้นมาบอกนะคะ ไม่ต้องดูหมดก็ได้ ดูแค่ 3 นาทีก็ได้ค่ะ ไม่ต้องดูหมดนะ เสียเวลา สาระไม่มีนะ ช่องหนูสาระไม่มีนะคะ ดูเพื่อความรู้ความบันเทิง เขาพูดอะไรกันไม่รู้นะ ชี้ชาชา อมจี้เจี้ยว ถ้าไม่เร่งความเร็วนี่ทุกคนคงขี้เกียจดู เดี๋ยวจะเร่งความเร็วให้นะ เอาแบบ โอ้โห อันนั้นเขาเรียกคนที่ไปไหว้เจ้ามานะคะ หนูไม่ได้เข้าไปไหว้เพราะเราไม่ใช่เชื้อสายจีนนะ เราไม่รู้ธรรมเนียมอะไร แค่ดูเฉยๆ อันนี้หาดูยากแล้วนะปัจจุบัน เล่นงิ้วแบบนี้ นี่ก็คนเก่าแก่มากเลยค่ะมาเล่น อย่าดราม่าเรื่องหนูนะ เพราะหนูพูดไม่ชัด หนูไม่ใช่คนไทยนะคะทุกคน หนูเป็นคนลาวค่ะ หนูมาทำงานที่ไทยนะ ที่เห็นอะไรแปลกใหม่ก็ชอบนะคะ มันมีความแปลกใหม่มากๆเลย ที่บ้านเราจะไม่มีแบบนี้นะ เหมือนกับหมอลำเรื่องที่บ้านหนูเลยค่ะ มันน่าจะประมาณนั้นแหละนะ เขาเล่นงิ้ว ครั้งแรกนะที่ดูแบบนี้ แต่ก็โอ้โห กว่าจะจบ เล่นกลางวันด้วยนะ น่าสงสารค่ะ เหมือนกันมันแดด แก่แล้วนะ แต่เขาก็อดทนนะคะ เพื่อความชอบ ป้าเขาบอกว่าตอนนี้อายุ 60 และเล่นตั้งแต่ 9 ขวบ แล้วก็ไม่มีใครพูดภาษาจีนได้เลยนะคะ มีแต่จีนปลอมหมดเลย ถ้าไม่ตัดเสียงออกจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะทุกคน ตอนนี้แหละไม่รู้เขาพูดอะไร ชี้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  แต่ก็แปลให้นิดหน่อยนะคะ เขาจะเดินไปบอกว่า ให้เขามาเรียกของเขา ให้ฟ้าจงเปิด แล้วก็เดินไปไหว้ค่ะ แล้วก็เรียกคนที่จะมาไหว้ บอกชื่อนามสกุล แล้วก็พร้อมด้วยครอบครัว แล้วเขาก็จะเรียกอ่านตามชื่อ แล้วก็จะกลับมา
บารมี การงานก้าวหน้า โชคดีมีชัย อายุมั่นขวัญยืน เฮงเฮง รวยรวย
คนดูก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ เขาบอกว่าถ้าจ้างงิ้วมาเล่นเราจะโชคดี หรือว่าได้รับชัย รับโชครับลาภนะคะทุกคน แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า ฉาตะซี ศึกษาตะซี ตอนนี้แหละ เขาพูดหลายครั้งมากเลยนะ แล้วพูดแล้วก็จะไปเรียก เฮงๆ รวยๆ คนดูขอให้เฮงรวยๆ นะคะ รับโชครับลาภไปพร้อมกัน อันนี้ตัดคลิปครั้งแรก ขอให้ดังจากคลิปนี้เถิด เสียงสายตะชี อันนี้ก็เม้าท์มอยกันไม่หยุด เม้าท์มอยกันเรื่องพระไม่กินข้าว ใส่บาตรของใครก็ไม่รู้ เทพก็เม้าท์กันเป็นนะคะ โคตรขำอะ หนูก็แอบถ่ายเขานะ หนูก็ได้ยินเขาแอบเม้าท์กัน ไอ้คนนั้นคนนี้ โอ้โห แต่หนูก็ยังสงสัยนะว่าที่เป็นเหมือนตุ๊กตานั่นคืออะไรเหรอ โอ้โห สู้ชีวิตมากเลย ไม่รู้เทพอะไรมาบ้างนะ ทุกคนเชื่อไหมที่เล่นนี้มีแต่ผู้หญิงนะ มีผู้ชายคนเดียว และผู้ชายก็เล่นดนตรี ดนตรีก็เป็นดนตรีสดนะ หนูชอบบรรเลงเพลงจีนนะ มันเข้ากันดีนะ ทุกคนดูนะ นี่เขาจะรอไหว้จ้ะ แล้วก็ฉากเดิมซ้ำๆนะ แต่ตอนจบไม่ได้ถ่าย เหมือนมันจะเป็นฉากเดิมๆอะ
เสียงไรตีไก่เสียงแกตีชี อีเสียงแกตีเชียบตาใครหูเสียง
ฉากนี้ล่ะค่ะที่เขาพูดบ่อยที่สุดไม่รู้ว่าฉากอะไรนะ ใครรู้แปลให้เป็นนิดหน่อย อ๋อ แสดงว่าจีนปลอมนะเนี่ย
พวกเนี่ยไม่ใช่พี่แล้วอ่ะ พวกป้า
ต้องเรียกป้าใช่ไหม
จีนแท้จ้ะ
อ๋อสองคนนี้จีนแท้ใช่ไหมคะ
ใช่ จีนแท้
อ๋อ งั้นลองอ่านภาษาจีนให้ดูนะคะ
อ่านให้
อ่านไปก็นี่ไงแบบ ฮวยเซิน ฮวยเซินแม่ ไอ้มี่ปิงอ่ะ
เดี๋ยวเวิร์กการลินลิน
กิมปัง
ต่างชาติก็ชอบนะ เพราะเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ฝรั่งดูเต็มเลยถ่ายรูปเต็มเลยค่ะทุกคนใครมาก็หยุด ใครมาก็หยุด น่าจะแปลกหูแปลกตา มีฉากหนึ่งนะที่ องค์เทพสีเขียวๆในเสื้อเขียวดิตบคนเสื้อแดงแล้วก็มาร้องไห้กันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่ตบคนนี้แหละ แล้วก็คนนี้ก็กลัวนะคนเสื้อฟ้าก็ห้ามไว้ ไม่รู้พูดอะไรนะ อันนี้ก็จบแล้วค่ะทุกคน สวดมนต์ไปด้วยกัน ขอบคุณคนที่ดูจนจบด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ หมั่นๆกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่มาดูต่อ